เอาเลยครับสวัสดีไม่เกมนะครับอีกเช่นเคยนะครับโอ้ดิฉันเราไม่ได้เกมนะครับแฮะ
เย้
แต่วันนี้เราได้เกมในบอกกันเช่นเคยนะยู
สวยเลย
ซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม เอาชีวิตรอด 99 วันอีกแล้วนะทุกคนนะซึ่งครั้งที่แล้วผมก็ได้เล่นไปแล้วแหละ แต่ว่าครั้งนี้เรามาเล่นเพราะมีอัปเดตใหม่ที่ไปมะโขมาแล้วนะเรียกว่าอัปเดตนี้ ผมคิดว่าน่าสนใจดีนะมีผีตัวใหม่ด้วย ผมก็เลยลองมาเล่นดูนะฮะซึ่งแต่ว่า เราได้เล่นมาแล้วได้รับประสบการณ์ที่ดีๆจากแบบนี้เยอะแยะเลย แล้วก็
Yes sir.
ซึ่งก็ ดีเลยแหละ ดีเลยทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็มากับเจกแล้วนะวันนี้ไปช่วย
สวัสดี
คุณตัดไม้สินะ ซึ่งผมก็ไปช่วยก็ไม่ได้เล่นเลยแหละ
ผมตัดไม้ทิ้ง
<laughs> เนื่องจากว่าไม่มีเวลานะ
ผมจะตัดไม้ส่วนคุณเก็บ
ปกติ ไม่ค่อยได้เล่นแมปแนวนี้เท่าไหร่แฮะ
ผมตัดไม้แต่คุณเก็บ
โอ้เหรอ นั่นก็ดีเลย ไฟคุณไม่ได้เติมมันเลย เย้ โอ้ ไม้เต็มไปหมดเลย เพราะเราซึ่งผมเคยมาโอ้มีบ้านด้วยโอ้ชิต กำลังมืดพอดีเลย เอาล่ะซึ่งผมคิดว่าตอนคืนมันคงน่าจะเป็นน่าก็เรื่องที่น่ากลัวนะแต่เป็นไรนะเนื่องจากว่า ตอนคืนเราคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะ เรา
Yes sir.
แข็งแกร่งนะ เอาล่ะผมรู้ว่าแบบนี้ผีมันน่ากลัวอยู่นิดหน่อย
มืดแล้วมืดแล้ว เลิกมืดเลิกพัก
แต่ผมไม่แน่ใจว่าผีจะเข้าในบ้านได้ไหมผู้ช่วยคุณคิดว่าเข้ามาในบ้านไหม ถ้ามันเข้ามาได้ผมกรี๊ดนะ
ถ้าเข้าได้ถ้าไฟเราหมด
กรี๊ดแน่กรี๊ดเลยกรี๊ดดังๆ
ปิด
มันมาไหม
มา
โอเคมาอุ้ยตกใจ มันมาจริงด้วยว่ะ
ไปหามันกันไป
คาดไม่ถึง
ไปหามันเร็ว
หาไหม กรี๊ดเลยผม
อ๋อ ไปแล้ว ผมบอกว่าหนุ่มน้าห้างมันแล้วมันก็ไปเลย
ว้าวอะไรของคุณเนี่ยโอ้ช่วยเขามีนี่ด้วยว่ะ
อะไร
อัปเดตใหม่เพิ่มมันมาเยอะแยะเลยแฮะผมไม่ตามไม่ทันเลยว่ะ
มีกับดักกระตุยด้วย
ใช้ทำไรวะกระดักกระต่ายเนี่ย มีตัวเย็นด้วยโอ้เช็ด มีแช่แข็งเนื้อเลยวะเนี่ยเนื้อเน่าด้วยเหรอเพิ่งรู้ กำแพงเน่านี่น่าลองนะ ว่าผมเก็บไม้เยอะๆเอ้ยเก็บไอ้เนี่ยเยอะๆแล้วค่อยปลูกแล้วตัดไหมเพราะจะไม่ผิดอ่ะไอ้ต้นเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันโตบนต้นไม้ได้ พอมันโตแล้วอ่ะมันจะนู่นไงมันสามารถ ดับไม้ได้เท่ากับต้นที่เราตัดเลยแสดงว่าเราได้ต้นไม้คูณ2อ่ะสิ
คุณหาอาหาร คุณหาอาหารเร็ว
แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเก็บไม้แล้วผมจะทำรั้วเยอะ เข้าใจอยู่โหน ผมจะตัดไม้
ที่เข้ามาขายของ
ไม่มีของให้ขาย รู้สึกว่าอัปเดตนี้ปลูกไม้ง่ายขึ้นเยอะเลยแฮะ ว่าปะ แต่ว่าผมจะเอาส่วนนี้ไปเผาแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีไม้เผานะ เอาละซึ่งเราจะต้องไปหาหอคอยนี่แหละ มีอะไรอย่างมั่ง อุ๊ฟเดินเร็วไปหน่อย
มีหมีหน่อยอยู่ตรงนี้หน่อย
โอ้ผู้ช่วยคุณมีไฟฉายไหม
ผมไม่มี
ไม่มีเหรอบนฝั่งคอมีอยู่นะหอคอยมีอยู่ เอาล่ะซึ่งผมจะเก็บไปเพิ่มนิดหน่อยกันนะ เก็บในกระเป๋าไม่ได้น่าเศร้า คุณต้องมาเอาเองแล้วแหละ
เก็บอะไรอ่ะ
ของไงไฟฉาย ไม่เอาเหรอ
ไฟฉายเหรอ
ใช่ไม่เอาไฟฉาย ที่มันการไฟฉายเหรอ
เอาปืนไหม
เอาดิปืน ยิงผีได้ก็สวยแล้วก็ดีแล้ว มิกกี้ผมไม่เห็นอะไรเรื่องแสงมานี้วะ ไม่รู้อะแต่ผมรู้ที่รู้ก็คือมีกล่องนี้ เปิดเลยวู้ได้ขวานขวานดีๆแล้วเจอเกมมาปุ๊บผมเริ่มมาผมมีของแล้วว่ะ
คุณหาอาหารดิ
ซึ่งตอนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าหน้าปกแมปอะมันมีผีตัวใหม่จริงๆแฮะเมื่อมันจะเป็นผีอะไรสักอย่างนกคู่กันเลยนะ
มันจะไม่หาอาหาร
หน้าปกเป็นนกคู่กันนะก็คงเป็นนกคู่กันแหละ อ๋อนี่กิ้งอ๋อกิ้งอ๋อ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกม มันกิ้งไม่หยุดเลยอะ ไม่มี สร้างร้านท็อตซะเหลือเกิน
ผมอยากได้ขนกระตุย
โอ้โหเกลียดท็อตมากเลย <laughs> ไม่ใช่ท็อตนี่หว่าคือน็อตนี่หว่าเรียกมันซะเป็นไฟเลย
เป็นไงคะ
เล่นแม่ค้ามาเกินไปอะสิผม ไม่มีเนื้อกิน